สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะเราจะมาเพิ่มเติมเกี่ยวกับ der Artikel der Artikel โอเคนะคะ ก็คือคำนำหน้านามนั่นเอง เหมือนหลาย ๆ ครั้งทุกคนก็จะได้ยินนะคะคำว่า der die das der die das เพศชาย เพศหญิง เพศกลางคืออะไรสำหรับคลิปนี้จะมีคำตอบนะคะคำนำหน้านาม หรือที่เราเรียกว่า der Artikel der Artikel ก็คือคำนำหน้านามนั่นเองนะคะคำนามในภาษาเยอรมันที่ใช้เรียกสิ่งของต่างๆนะคะ ก็จะมีทั้งรูปธรรม นามธรรม มีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิตใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็จะมีการแบ่งเพศไว้ 3 เพศใหญ่ๆ นะ 3 เพศใหญ่ ๆ นั่นก็คือ der die das der die das ที่เป็น article นำหน้าคำนามนั่นเอง ก็จะมีทั้งชื่อเฉพาะแล้วก็ไม่เฉพาะเนาะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า der die das คืออะไร der der ก็คือคำนำหน้านามของเพศชายนะคะ เพศชายนะ maskulin maskulin คือเพศชาย ใช้ der der เวลาที่ท่องคำศัพท์ในเยอรมันนะคะ อยากแนะนำว่าให้ท่อง article เนี่ยตามไปด้วยนะใส่เข้าไปด้วย เราจะได้รู้ว่าศัพท์อันนี้เพศไหน เวลาที่เราจะตั้งประโยคหรือพูดคุยนะคะ เราจะได้รู้ว่าศัพท์เนี้ยเป็นเพศชายต้องผันแบบนี้แบบนี้ โอเคนะคะ เรามาฝึกไปพร้อมกันเลย der เพศชายนะคะ maskulin die เพศหญิง feminin die เพศหญิง feminin das เพศกลางหรือไม่มีเพศ neutral das เพศกลางหรือไม่มีเพศ neutral โอเคนะคะ อันนี้คือการแบ่งเพศที่เป็นไปทางไวยากรณ์ของภาษาเยอรมัน ก็จะมี der die das ก็จะเป็นในรูปของเอกพจน์นะคะ singular เอกพจน์ อย่างเช่นคำศัพท์ไหนใช้คำ article ตัวไหนเพิ่งจะลองยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อย่างเช่นเริ่มจากเพศชาย maskulin Der เพศชาย maskulin der ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น der Lehrer der Lehrer นะคะ หมายถึงคุณครู ผู้ชาย Der Abend der Abend หมายถึงตอนเย็น Der Salat der Salat ก็หมายถึงสลัด Der Koffer der Koffer หมายถึงกระเป๋าเดินทางที่เป็นล้อลากนั่นเองนะคะสำหรับถ้าการออกเสียงฝึกแรกๆเนี่ยเวลาที่เราสะกดเนี่ยเราก็จะพูดคำว่า der Koffer <laughs> ก็ได้นะคะ เด็กๆเนี่ยเขาจะฝึก F A R ตัวเนี้ยจะออกเสียงว่า fair นะคะ ประมาณนี้ พอเราพูดจริงๆแล้วในชีวิตประจำวันก็จะเป็น der Koffer der Koffer นั่นเอง ก็จะอยู่ที่สำเนียงทางเหนือทางใต้หรือว่าแล้วแต่พื้นที่ที่เขาใช้กันนะคะ ทางผึ้งก็จะอยู่ทางเหนือเนาะ เราก็จะพูดแบบธรรมดาเลยก็คือ der Koffer ก็หมายถึงกระเป๋าเดินทางนั่นเองที่เป็นลากนะคะล้อลาก ต่อมาเรามาดูในหมวดของเพศหญิง feminin die เพศหญิง feminin die ก็ยกตัวอย่างคำศัพท์อย่างเช่น die Straße die Straße หมายถึงถนนนะคะ ถ้าฝึกเรียนแรกๆ อาจจะได้ยินคุณครูพูดว่า die Straße die Straße เพราะว่า S แล้วก็ A ก็คือจะเป็นสระ A แล้วก็ซอโซนะคะ แต่พอพูดจริงๆ แล้วเขาก็จะพูดว่า die Straße โอเคนะคะ อันนี้คือสำเนียงที่พวกผึ้งใช้ในเขตนี้กันนะคะ ต่อมา die Tafel die Tafel กระดานดำ die Tür die Tür ประตู die Tochter die Tochter ลูกสาว อันนี้คือตัวอย่างนะคะคำศัพท์ภาษาเยอรมัน เวลาเราฝึกท่องก็เอา Artikel นำหน้าใส่เข้าไปด้วย เราจะได้รู้ว่า die คือเพศหญิง der คือเพศชายนะคะ ต่อมาเรามาดูในหมวดของเพศกลางหรือไม่มีเพศ เพศกลางหรือไม่มีเพศ neutral neutral คำนำหน้าก็จะใช้ das das อย่างเช่นนะคะ das Kind das Kind เด็กเนาะเด็กเลยแหละนะคะ das Motorrad das Motorrad มอเตอร์ไซค์ das Kino das Kino โรงภาพยนตร์ das Kleid das Kleid เสื้อผ้านะคะชุด สรุปอีกหนึ่งครั้งก็คือในเยอรมนีจะมีการแบ่งเพศเป็น 3 เพศ เนาะ der die das der die das คือ singular นะคะ 1 ชิ้นก่อนนะ เพศชาย maskulin ใช้ der เพศชาย maskulin ใช้ der เพศหญิง feminin ใช้ die เพศหญิง feminin ใช้ die เพศกลางหรือไม่มีเพศ neutral เพศกลางหรือไม่มีเพศ neutral ซึ่งจะใช้ das โอเคค่ะ สรุปแล้วนะคะ อันนี้คือเบื้องต้น ส่วน singular และพหูพจน์นะคะ singular และ plural เราจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบไหนเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวเราต้องมาทำคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ก็สรุปสั้นๆก็คือ der die das ทุกคนก็จะเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วนะคะ เพศชาย เพศหญิง เพศกลาง เนาะ ศัพท์ต่างๆ เวลาท่อง ถ้ามี Artikel นำหน้า ศัพท์ตัวนั้นจะขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่เสมอ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือเบื้องต้นสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปต่อไป ในการเรียนภาษาเยอรมันเบื้องต้นด้วยตัวเอง ขอบคุณนะคะ